กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับตรวจหวยลาวงวดประจำวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามก่อนอื่นนั้นรวมสาระ Chanel ขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดผลหวยด้วยนะครับ ผลหวยลาวประจำงวดวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัวออก สามสองสองศูนย์ สามสองสองศูนย์ เลขสามตัวบนออกสองสองศูนย์ สองสองศูนย์ เลขสองตัวหน้าออกสามสอง สามสอง สามสอง เลขสองตัวหลังออกสองศูนย์ สองศูนย์ สองศูนย์ ฟังอีกครั้งนะครับพี่น้องครับผลหวยลาวประจำงวดวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเลขสี่ตัวออกสามสองสองศูนย์ สามสองสองศูนย์ เลขสามตัวบนออกสองสองศูนย์ เลขสองตัวหน้าออกสามสอง เลขสองตัวหลังออกสองศูนย์ สองศูนย์